สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมารีวิวการพาน้องเอิร์ธไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ไฟเซอร์เข็มที่สองนะคะ เราจะไปฉีดกันที่สถานีกลางบางซื่อเช่นเดิมค่ะ โดยเราก็จะนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ไปนะคะ ก็เริ่มจากขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ดูจากท่าทางคนที่จะไปฉีดแล้วเตรียมพร้อมมากเหมือนยืนตรงเคารพธงชาติเลยนะคะ เมื่อมาถึงสถานีแล้วก็เราก็รอรถไฟฟ้าต่ออีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วรถไฟฟ้ามาถึงเราก็เข้าไปในรถไฟฟ้านะคะ จัดการหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะ ป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสด้วยตลอดเวลานะคะ แล้วเราก็จะมาถึงสถานีเตาปูนเพื่อต่อรถไฟฟ้าใต้ดินไปสถานีกลางบางซื่อกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปต่อกันที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เราจะต่อกันที่สถานีเดียวเท่านั้นนะคะ ไปถึงแค่สถานีกลางบางซื่อเท่านั้นนะคะ แค่สถานีเดียวนะคะ ก็ระหว่างนั่งรถไฟฟ้าก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะ เด็กๆอย่าถอดออกนะคะ อันนี้หน้าตาคนพร้อมฉีดวัคซีนมากเลยนะคะ พอมาถึงสถานีเราก็จะเข้าคิวรอนะคะ กรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็นั่งรอเข้าคิวนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ฉีดค่อนข้างเร็วนะคะ รอบนี้คุณแม่ให้น้องเดินไปฉีดวัคซีนด้วยตัวเองนะคะ รอบนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ถกแขนเสื้อให้ป้าหมอฉีดได้เลยนะคะ การฉีดก็ไฟเซอร์ฝาสีส้มค่ะ ใช้เวลาฉีดแป๊บเดียวเองค่ะ แหมคุณหมอจิ้มไปแล้วนะคะ ปื๊ด น่า เสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะน้องๆ คนอื่นๆนะคะ ที่ดูอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ รีบมาฉีดวัคซีนกันก่อนดีกว่าค่ะ พอฉีดเสร็จนะคะ เราก็มาจะมาเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ มาถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าเราฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ ผู้ปกครองท่านใดยังมีความกังวลอยู่คุณแม่แนะนำเลยนะคะ โรงเรียนกำลังจะเปิดให้ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบพาน้องๆนะคะ ไปฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มดีกว่าค่ะ อย่างน้อยเราก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ น้องจะได้มีภูมินะคะ ก่อนที่จะได้ไปโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านค่ะ รอบนี้น้องเอิร์ธ เอ่อ ไม่ได้มีอาการอะไรมากนะคะ แค่ เอ่อ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย เขาก็จะหลับเหมือนคนอ่อนเพลียค่ะ แต่ถามว่าปวดแขนไหม หรือว่ามีไข้หรือเปล่า นี่น้องไม่มีนะคะ แต่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดแขนบ้างก็แล้วแต่คนนะคะ น้องก็จะนอนหลับนานเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Earth and Family Channel กันด้วยนะคะ